สวัสดีครับผม เช้านี้พบกับผมปอน ทำปลาที่หมอชิด โอ้หน้าตามันแปลกๆเหลือเกินครับ
ไหนจะ ไหนจับตัวยกดูสิ
ออกเรือเบ็ดนี้ไม่หอนได้ครับนอกจากดำน้ำยิงก้างเกาะครับ เพราะปากมันเล็กครับเบ็ดเราตาใหญ่
อืม อืม
แต่เราขยายกิจการมาออกเรืออวนครับ
อืม
ได้แต่ปลาแปลกๆที่ไม่ติดเบ็ด
<laughs>
เออ
ปลานี่มันอร่อยนะดูดูอ้วนตุ๊บเลยเนาะ
เนื้อนิ่มมากเลยครับเนี่ย
อืม ดู
เนื้อนิ่มเหมือนน้องสิบแปดสิบเก้าเลยอ่ะ
อ่ะ ดูเนื้อในหน่อยว่าเป็นยังไง ไม่ใช่นะ <laughs> มัน มันร่อยดูดูตาทางนะ
อืมผมก็ว่าน่าจะมันรอยนัดนี่ สุดในรุ่นเลยนี่เอานะ
อืม อย่าซับไปถึงนู่นแรงใบชุบ
อืม อ่า เราก็ได้ทำการ ตัดหัวมันก่อน
เดือนนะ
อืม
เออ ในมัน
มีดนี่มันไม่เคยคมเลยครับดา
นั่นแหละของกูไม่มีเห็นไหมต้องทำปนั้นแหละ ห้าสิบรวย
อืม
ใครเอาไปหรอ อยู่แต่ว่าแกเอาไปทำไรไปหรอเอาตัวมาได้
นี่ก็
อะไรนี่
อ่า สียาวเลย อืม
ตัดเลยซับเลย
อืมนั่นแหละ อืม มัน
เออ ถึงก็ดันเบอร์ต่อ อ่ะ
ถึงก็ นี่กลับเลย
เพื่อนน้องให้เปิด
เออ ใหญ่ขี้แตะ
เดี๋ยวมันที่ป่าซาบไป
ว่ามันกินปะการัง
มัน มันที่ป่าซาบไปนะ
กินตะไคร่น้ำตะไคร่นะ เคี่ยวปึดเลยในพุง
ไส้ไม่เหมือนเพื่อนนะปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ไส้มันไม่เหมือนเพื่อนเลยครับผม อ่านี้ย้อยไปนู่นย้อยไปนั่นอุ๊ย้อยไล่ขั้นตอน อืม มันไม่ใช่เป็นปลาธรรมดาเนี่ย
ระบบการย้อยไม่ซับซ้อน
อืม แน่ลองเลยดิ โอ้ได้อยู่เหมือนเลย
<laughs>
นี่ย้อยนี่ไปทำงานเลี้ยงส่วนนั้นส่วนนี้พอดีเลย อ๋อจริงเลยนี่เป็นขั้นเป็นขั้นเลย
หน่อยเกินมึง
เออโอ้ยนี่คัดตะกิด
แกงส้มออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาสภาพเนี่ยครับท่านผู้ชม เนื้อมันตุ๊บ อืม สุดยอดสุดยอด ยอดเลยนู่นโอ้เอาของดีไปเลยเหล่าทอง
อืม อืม
โอ้นู่น เหล่าทองเหล่าทอง นั่นแหละจุดจุดด้อยของปลา
อืม นิ่มกึบเลยครับ
อืม
อืมปัน
อืม
ดีว่าเดิน
ก็อยู่กับโมเตกัน
เอาไว้จนเราอีก